เอาหมึกวิเศษหมึกวิเศษอยู่ในของอันไหน ยังไม่แตกยังไม่แตก ตอนนี้เริ่มมันนะผมเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว ปลาดำโอ้โหไม่มีครับผม ต้องมา อึ๊บเงียบอะทุกคน เงียบมากเลยฮะ โอเคครับผมก็ กราบสวัสดีทุกคนเลยอีกเช่นเคยนะผม เห็นอะไรปะ คนเห็นอะไรปะเห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ก็วันนี้นะครับเรามีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับผม และวันนี้ครับผมเราจะมาพบกันอีกเช่นเคยนะใน อี พี สองไว้ทุกคน ก็คือนะครับผม เราจะนำเงินนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี้นะฮะ ไป จับ ซื้อการ์ดนะผมสุ่มกล่องเลยกล่องการ์ดนะครับผม เป็น อี พี ที่สองนะครับผมว่าเรานะครับจะได้ การ์ดอะไรหรือไม่นะครับผม ก็ก่อนจะดูคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยกันนะครับโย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  เออคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับไปทุกคน
A few moments later.
กล่องแรกกล่องแรก ยังไงโอ้โหไม่มีอะไรนะครับ กล่องที่สองมาไง มาครับผมมาหนึ่งอัน กล่องที่สองมาหนึ่งอันฮะ จังหวะนี้ต้องมีครับจังหวะนี้ต้องมี ไม่มีครับผม เกลือว่างั้นเฮ้ยมาแล้วผมราชินีน้อยเฮ้ยแล้วก็ คามา อาโปลิสนะครับผมสองอันใช้กล่องเดียวมาสองอันเลยเว้ย อันนี้มาหรือไม่อันนี้ ไม่มี บอกเลยไม่มี มาอีกหนึ่งอันนะครับผม แต่ไม่รู้เป็นการ์ดของอ่า อันไหนนะ แต่ขอให้มีใหม่ก็พอใจแล้วนะ ถ้ามีการ์ดใหม่มาเราถึงพอใจมาก หมดไปแล้วทุกคน เฮ้ยมาอีกอันครับ โหไม่ไม่มีขึ้นสปินนะแต่ว่า ไม่มีแบบว่าอันนั้นอะ คือไม่มีการ์ดที่แบบ จะครบเซตนะครับผม จะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โห เปิดมา เช็ดเช็ดเอ้ยไม่มีครับ อ่ะ หีบทองคำมั่งเผื่อจะมีอะไรดีๆนะฮะ เฮ้ยหีบทองคำออกสี่ดาวเยอะมากนะทุกคน สามสี่ดาวอะ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีแบบใหม่ๆมาให้เลย เฮ้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง โอเคเดี๋ยวกดอันนี้ก่อนแล้วก็เหลือสักประมาณสามสี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวเข้ามากดทองคำนะ เดี๋ยวหีบพิเศษนี่มันได้เยอะมันคุ้มกว่านะครับ ตอนนี้เหลือพันสอง โอ้โหไม่มีครับผม มีเปล่ามีหรือเปล่า เฮ้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง โอ้อันเดียว คือกดไปสองพันสปินได้เงินมาแค่พันเจ็ดอ่ะทุกคน สองพันสามร้อยสปินอ่ะได้เงินมาพันเจ็ดถือว่าน้อยอ่ะ เงียบกริบเลยไม่มี เชด เค มาหนึ่งครับ โอ้โห กล่องนี้เงียบครับกล่องนี้เงียบ เฮ้ยเฮ้ยมาหนึ่งครับมาหนึ่ง มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ของไหนขึ้นเปล่า ไม่มีสปินขึ้น เฮ้ยเฮ้ยมาอีกหนึ่งครับผม เฮ้ย เอ้าครับมาครับผม รถซิ่งนะห้ารถสปินครับเก็บเลยทุกคน แตกไปแล้วหนึ่งครับผม แตกครบไปแล้วหนึ่งเซตนะฮะ อ่าเรามาลุ้นกันต่อนะเราจะได้อะไรนะ เอาหมึกวิเศษหมึกวิเศษอยู่ในของอันไหน ยังไม่แตกยังไม่แตก อ่าตอนนี้เริ่มมันนะผมเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว ปลาดำโอ้โหไม่มีครับผม ต้องมา อึ๊บ เฮ้ยเงียบอะทุกคน เงียบมากเลยฮะ จังหวะนี้ต้องมีครับจังหวะนี้ต้องมีอึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหได้อันนึงก็ยังดีนะสองดาวนะ ขอมีใหม่มาสักอันก็ยังดีนะครับผม อันนี้ไม่มีนะ โอ้โหเช็ดแค่ไม่มีอะไรครับ ต้องมามาปะ ไม่มีเงียบกล่องนี้เงียบ กล่องต่อไปเปิด ปึ๊บ ตาดำเฮ้ยเงียบอีกแล้ว ต้องมีโอ้โหเงียบครับผม เพิ่งในเซตเดียวเพิ่งในเซตเดียว อี พี ที่แล้วได้สองเซตนะ อี พี นี้ได้เซตเดียวโหถือว่า เกลือมาก แต่ยังไม่จบนะยิงนักศพทหารไอ้มามา สองดาวก็ยังดีนะฮะ กล่องนี้ยังไง โอ้โหได้หมวดพิเศษซ้ำนะหมวดพิเศษนี่คือซ้ำนะครับ จำได้จำได้ โอ้โหซ้ำเยอะมากตอนนี้ อ้าว มาหนึ่งครับผมสี่ดาว ได้หรือไม่แตกไหม ไม่แตกครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวมาอีกหนึ่งครับสี่ดาว ยังไงแตกหรือไม่แตก แตกไหมแตกไหม อ๋อไม่แตกครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกัน อ้าวทุกคนตอนนี้ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ต้องการ์ดสิงโตปะ ตอนนี้เหลือห้าร้อยนะครับผม ประมาณสามร้อยนะเดี๋ยวเราจับอ่า กล่องอีกกล่องนึงนะเผื่อมันจะได้ เปิดมา ปึ๊บอือหือมีได้หนึ่งองค์หญิงครับผม ยังดียังดี จัดมา ใหม่การ์ดใหม่ ไม่ใหม่เลยไม่ใหม่เลย ไม่ใหม่เลย เปิด หนึ่งสองสองมาป่ะไม่มีครับผมมาแค่อันเดียว เปิดยาวๆโอ้โห วิหารจักรพรรดินะครับผม แตกไหมแตกไหมไม่มีครับผม ไปโดนดูอันไหนก็ไม่รู้นะ เปิดเปิด ลูกโหยการ์ดเนี่ยครับโพดำนี่เยอะมากการ์ดไอใบโพนะครับ อ้าวมาหนึ่งครับผม สี่ดาว ไม่แตกนะ ของวิเศษอันสุดท้ายแล้วกันนะทุกคน เพื่อไม่ให้การเป็นแบบคลิปยาวกดสลับกันนะครับผมเผื่อแบบมันจะมาเหมือน อี พี แรกนะครับผม จวดเราเขียนนี่จวด อ้าวมาครับผมมาหนึ่งมาหนึ่ง ได้ใหม่ก็ยังดีนะ โหนี้ มีแต่ซ้ำๆนะฮะ ซ้ำๆ อ่าซ้ำอีกแล้วนะครับผม ใบโพนำโชค อ่ะจะโชคดีโชคร้ายครับใบโพนำโชค ปึ๊บโอ้โห อ่ะทองคำอีกรอบ อ่าทองคำได้ได้ใหม่อันนึงครับ ตาแล้วโอ้ยเงียบเหงาทุกคน อ่ะโอเคจัดอันสุดท้ายแล้วกันเนาะ โอเคหมดทุกคน ก็มาดูการ์ดกันนะครับผมก็เหลือร้อยกว่าล้านเอาไว้อ่าเดี๋ยวผมเอาไว้ซื้อ อัปอัปเดตบ้านแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนเรามีการ์ดได้การ์ดมาตอนนี้มีอยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ดาวครับ อ่า ก็ที่ขาดนะครับผมนี่เลย อสูรกายทุกคนขาดแค่อันเดียวอะ มังกรจีนอะแล้วก็ขนมหวาน ขาดช็อกโกแลตแท่งนะครับผม แล้วก็ฮาโลวีนนี่ขาดอ่า อะไร บางลังนาม แล้วก็นอกนั้นก็อืม ได้ใหม่เพิ่มมา ไม่กี่อย่างนะนอกนั้นซ้ำหมดเลยทุกคน โอเค ก็ ใคร ที่มี การ์ดไหนที่ อยากได้นะครับผมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้า ผมมีผมจะจัดส่งให้นะครับผมคอมเมนต์นี่นะ อ่า มันอยู่ในส่วนของอันไหนนะครับผมแล้วก็ ชื่อที่คุณใช้เล่นเกมนะครับผม แล้วผมจะส่งไปให้นะครับผม ถ้าผมไม่ส่งให้คือผมไม่มีนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ อ่าพอเท่านี้นะทุกคนนะก็ใครนะผม ใครใครบอกเลยว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืม กดไลค์นะครับผมกดไลค์ช่องนี้เลย กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยกัน ก็เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้านะผม อี พี หน้าต้องการแบบ หกพัน เจ็ดพัน ล้านอ่ะคืออยากแบบเยอะๆทุกคนนะ แล้วผมมีเยอะๆผมจะกดให้ทุกคนดูครับผมจะมาซื้อการ์ดให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ใครที่ชอบคลิปใจนะผมชอบใจชอบใจคือ ชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดนะครับกดเลยติดตามไปบ๊ายบาย จุบุจุบุ เยอะๆครับบ๊ายบาย